ก็อยู่ที่ร้านบุญมี Khanom Chin ครับตอนนี้ บุญมี Thai noodle มีอะไรบ้าง ยังเขากำลังทำเส้น Khanom Chin ตรงนี้ฮะ นี่ทำเส้น Khanom Chin
ค่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยว มาดูวิธีทำเส้นหน่อย
ค่ะ
นี่เส้นปกติใช่ไหม
ค่ะเส้นปกติ
สีส้มนี่ทำจากอะไรพี่
น้ำแตงโม
น้ำแตงโม อ๋อ watermelon แล้วสีนี้
ฟักทอง
ฟักทองนี่ pumpkin สีชมพู
บีทรูท
บีทรูท นี่
เหมือนกัน
อ๋อโอเค
สีเขียวใบเตย
อ๋อใบเตย โอเคโอ้สวย น้ำยาอยู่ด้านนี้เนาะ แล้วด้านนู้นทำอะไรอ่ะ
ดอกอัญชันถ่ายได้ปะล่ะคนไทย
โอ้ร้อน
ร้อนร้อน เดี๋ยวมันก็จะลอยขึ้นมา
อ๋อมันจะลอยขึ้นมาเหรอ
ค่ะป้าก็คาดการณ์ว่ามันจะลอยนะเพราะว่า บางชุดก็จะ
นี่ไง
ลอยเลย บางครั้งมันก็จะไม่ค่อยลอยนะเพราะว่ามันเป็นที่แป้ง
อ๋อ สีม่วงนี่ของเป็นอะไรอะ
ดอกอัญชันค่ะ
อ๋อดอกอัญชัน This is how to make Thai noodle
ค่ะ
จะได้บีบอีกไหมฮะเนี่ย
บีบค่ะ
ว้าวสวิงตัวนี้
ใช่อีวิงสวิง ค่ะ แล้วก็มาล้างน้ำเย็นซองน้ำค่ะ แล้วน้องเอ็นโอเค
ก็นี่ครับ this is Thai noodle ครับ for this set free sauce อันนี้น้ำยาเอียง ยาเอียง
อ่ากะทิกะทิน้ำปลา
อี
น้ำยาป่า
ปลา น้ำยาปลา this is tuna น่าจะเป็นปลาทูน่าป่ะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นอ่ะ
เออปลาทูน่า fish sauce แล้วก็นี่เป็น the
น้ำยากะทิ
sweet sauce นี่อะไร อันนี้นี่น้ำยาหวาน
same อืม
อันนี้อัน
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ coconut milk sauce and this is Thai noodle ครับ with many many flavor. This is made from beetroot Beetroot pumpkins สีแดงๆนี่อย่างเนาะจำไม่ได้บางทีครับ ก็ this is the white one is original one ก็เขาจะคิดหมดนี่ครับ one set 90 บาทก็ประมาณ 3 ดอลลาร์ 3 ดอลลาร์ And for this grilled pork, one stick 15 บาท 15 บาทครับไม้หนึ่งก็มาลองชิมเบิงใหญ่ดีเฮ้ยกินไหมกินน้ำกัน
จ้ะ
เดี๋ยวเราถ่านนี่ก่อน
เออเอา
ถ้าไม่ถ้าสมมติเนื้อไม่หมด
เออเอาถ่านนี้ไปแบ่งก่อนไป
อืมโอเค
ถ้าไม่หมดเราค่อยถ้าหมดเราค่อยเอา
เออ
เอาไม่ผิดเลย
ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวสิครับ
น้ำแข็งแก้ว
เดี๋ยวสิครับรถให้นั่งบ้างวันดี
เออ
รอบหน้า ไปรถโทษตอนนั้นน่ะแหละ
ขับเร็วได้ขับยังได้ห้ามตาย
นี่อันนี้
หมูอร่อยว่ะ
เออหมูอร่อย
หมูก็อร่อยเลย
ชิมต้องชิมต้องชิม
เอาแก้วมาอีกใบให้โอกาส
อร่อยมาก This is good grilled pork.
เอาแก้วมาอีกใบ
I gonna try pumpkins.
แกะหน้ามาดู
Pumpkin with น้ำยาปลาครับ Mixed with sweet sauce. โอ้คือเลยว่ะจ้ะ
เออ
สบายดีปะ
เต็งเอานั่นก่อนนะ
อะไร ผักกันแล้ว
เอ่อ
กะหล่ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่เออผักกาดดอง สายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ชันชัย.net ครับผม
โหมีคนโปรโมทให้ดีเว้ย
<laughs> เสื้อตัวเดียวเนี่ย เอาอะไรหมูอ่ะ
หมูแซ่บปะ
เอาดิเอาดิ
อืม
หมูอร่อย
หมูอร่อยมาก